นี่ครับอะไร พี ซี เจอกับ Piper นะครับเบนซินทั้งคู่นะครับ Piper เครื่อง สิบซีซีนะครับ กับ พี ซี เครื่องเกษตรนะครับไม่รู้กี่ซีซีนะฮะ ไปแล้วครับ พี ซี ไปก่อนครับเปิดก่อน เปิดก่อนได้เปรียบครับไปแล้วครับยังไม่เครื่องโอ้ยจะจะขาดนะครับ ยังไง Piper Piper ตามครับ ไป Piper ตามไปครับ Piper ตามทันไหม ชิบหายแล้วทำไมบินยังไงกันหมดน่ะ อ่า พี ซี พี ซี มาครับ พี ซี ไปแล้วครับ พี ซี โอ้เสียงนุ่มนะ พี ซี Piper มาว่าไง Piper มีปัญหา Piper มีปัญหาอะไรไหม อ่า มา Piper อ่า พี ซี ครับ พี ซี ก็ไม่น้อยหน้าครับ พี ซี พี ซี ว่าไง พี ซี มานุ่มๆนะ Piper จะไล่ทันไหม Piper ยังหาทางลงอยู่นะครับ Piper บินแปลกๆอยู่นะครับ
ลูบไปพี่เจขอลูบลูบอะลูบไปดิ ลูบลูบหน่อยลูบหน่อย
ไปแล้วครับ ยังยัง Piper ออกตัวที่หลังฮะแต่ยังยังตามไม่ทันนะครับ อ่า พี ซี มาครับ พี ซี พี ซี ครับโลพัดมาโลคู่มาเลยดีกว่าโลคู่มาจะล่อคนไหมยังไม่รู้ เอาแล้ว Piper ครับไปครับ จะล่อกันไหมรอดูโค้งนี้อ๋อยังผ่านไปได้นะครับ จะขี่ปีกันไหมเอายังไง เอามาดูกันครับ ผ่านหน้าครับผ่านหน้า อ่า Piper บอกกูเต็มร้อยแล้วกูได้แค่นี้ ปีกบนตามครับปีกบนตามข้างล่างพื้น หันไปดูลำนั้น ไปครับไปเรื่อยๆครับบนฟ้ามีสามสี่ลำนะครับ ที่เหลือนั่งดูกันครับ ที่เหลือนั่งดูกันนะครับ อะไรผ่านหน้ามาก่อนครับ ปีกบนหนึ่ง ปีกบนซิ่งนะครับปีกบนซิ่ง ลำที่สองผ่านเข้ามาครับสองสามโอ้ชิบหายแล้วโอ้ย อ้าว ปีกบนตามไปอีกหนึ่งปีกบนซิ่ง ไอ้นี่ครับยังไม่รู้ว่าจะลงจะลงยังไงนะครับล้อนี่ครับล้อหลุดไปข้างหนึ่งครับ โอ้ยโอ้ย ไปเปอร์ขอต่ำหน่อยเด้ไปเปอร์ ไปเปอร์ขอต่ำหน่อยไปเปอร์ ทัด พี ซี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  ทัดโกเลยครับ พี ซี พี ซี ทัดโกหน่อย ไล่ทัดโกครับไล่ทัดโกเทียรำครับ มาแล้วมาแล้วจะทัดโกครับจะทัดโก มาแล้วครับ พี ซี มาแล้วครับทัดได้ไหม อ่า อ่าไปเปอร์ลากมาครับไปเปอร์ลากมาแล้วไปเปอร์ลากมาแล้วลบโอ้ย พี ซี ขออีกทีได้ไหมยังไม่ชัดครับ พี ซี ครับ ได้ได้ได้ ขอ landing หน่อยครับขอ landing หน่อยเมื่อกี้เกินห้านาทีแล้วครับ เมื่อกี้ต้องตัดนิดนึงอ่ะ อ่าลงครับลง ครับ พี ซี ลงครับ เดี๋ยวขอลงขออนุญาตลงก่อนนะครับอ่า พี ซี ลงครับโอ้โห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 ยังไงยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ยังเอียงอยู่ไปเปอร์ว่าไงโอ้ไปเปอร์มาเนียนครับตั้งแต่ได้ล้อใหม่ เทรนเนอร์อ่าเดี๋ยวรอเทรนเนอร์อ่ารอเทรนเนอร์เทรนเนอร์ว่าไง เทรนเนอร์มีสองล้อให้เฉยนะครับ อ่าลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อยแล้วอยากเห็นเร็ว มีแค่สองล้อนะครับเทรนเนอร์ เทรนเนอร์สองล้อจะสร้างคอนเทนต์อะไรมาคอยดูกัน ว่าไงยังไงยังไงเอาอยู่ ไอ้หัวทิ่มหัวทิ่มวาย